สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับสวัสดีตอนเย็น ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆครับตอนนี้ผมก็ เลี้ยงงัวครับ งัวสองตัว ยังไม่ได้เข้าคอก ยังกินหญ้าดีอยู่ครับก็เลย ไม่ได้เอาเข้าคอกนะครับ รอให้มันกินอิ่มครับท้องป่องๆ เหมือนให้มันกินบุฟเฟ่เลยครับ ต้องเลี้ยงดีๆครับให้มันอุดมสมบูรณ์ครับ ให้มันกินอิ่มๆ นี่ครับ ตอนเย็นผมก็จะไปให้มันกิน กากน้ำตาลนะครับผสมน้ำทุกวันนะครับผมซื้อมาหนึ่งแกลลอน ผสมน้ำให้มันกิน เป็น ยามบำรุง ให้มันเจริญอาหารนะครับ กินหญ้าดีมากเลยครับ ท้องป่อง ดูเหมือนว่าตัวตัวนั้นอิ่มนะ ตัว ตัวแม่ครับท้องจะป่องกว่า ตัวนี้ตัวผู้ตัวผู้นี้กินจุก <coughs> กลับไปที่ที่เดิม ตรงนี้หญ้ามันอ่อนครับ งัวมันก็เลยอยากไป นี่ฟางครับฟางเขาอัดก้อนวันนี้ ทุกวันเอามาเลี้ยงยังไม่ได้ครับเขายังไม่ได้อัดฟาง ตรงนี้ก็อัดฟางเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ตะวันลับฟ้า กำลังจะตกดินตกดินแล้ว อากาศเย็นๆครับ ตอนเย็น เย็นมาก หนาวหนาว นิดหนึ่ง อาบน้ำก็หนาว เดี๋ยวมันมืดเนี่ยผม ผูกไว้ทุ่งนาครับผมนอนทุ่งนา ไม่ได้นอนบ้าน ก็เลยเลี้ยงมืดๆได้ครับ เลี้ยงวัวนะครับถ้ามันเคยกินหญ้ามืดๆมันก็ต้องกินนะครับ ถ้าตัวไหนกินหญ้าดีมันมืด ฟางนี่ผมว่ามันไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับฟาง งัวไม่ค่อยกินแต่ควายนี่ถ้ามันไม่หิว จริงๆมันไม่กินเออครับ ไม่เหมือนควายถ้าควายนี่กินดีนะ งัวนี่ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเลี้ยงดีอุดมสมบูรณ์โรคภัยมันก็ไม่มีนะผมคิดว่านะครับ เหมือนคนเนี่ย คนกินดีอยู่ดีก็โรคภัยก็ไม่ค่อยมีนะ ถ้าคนไหนกินไม่ค่อยดีก็ อาจจะมี โรคทำหานิดหน่อย เหมือนงัวนะครับ มันอยากเข้าคอกมันแล้วครับ ตัวนั้นอิ่มแล้วแต่ผู้ยังไม่อิ่ม ตัวแม่ ผมไม่ได้ผูกไว้ครับ ผูกตัวผู้ ตัวแม่ผมปล่อย มันจะเข้าคอกแล้วนะครับ มันจะกลับแล้วฮะฮะ มันตกใจแล้วครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอามันกลับนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ